กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ เช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน หกห้า ขณะนี้ผมอยู่บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำชี มีชื่อเรียกว่าท่าลาดชัยศรี อยู่บริเวณบ้านดอนบม ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่นครับ เดี๋ยวเราไปติดตามสถานการณ์น้ำพร้อมกันเลยครับ มา มาเมื่อไรหยอกปลา
อะไรยกไป
เขาเห็นเขาเห็นเขาเห็นป่าเขาเห็นกบวันนี้มาเห็นเฮีย
อืม
แปดห้าเก้าห้าทะเบียนยังวะ
พูนเห็นปลามันถึงถึง
ฮะ
ที่ตรงไหนสุดแม่น
แม่นเมดอยู่หันมันหนีมันหนีไปบ่ได้
ขึ้นเรื่อยๆบ่ครับแม่เนี่ย
ครับเมื่อวานเนี่ยมันสิอยู่มันสิอยู่ตรงมอเตอร์ไซค์แหละขึ้นอยู่ประมาณสิบห้าเซนนะครับ
เอามา อืมขึ้นมือละสิบมือละสิบห้า
แมน
ถ้าเราข้ามฝั่งไปนู่นก็จะไปฝั่งดอนหันนะครับ ตำบลดอนหัน